สวัสดีชาวเกมเมอร์ทุกๆคนด้วยนะครับพบกับผม Season Studio กันอีกเช่นเคยครับสำหรับคลิปในวันนี้นะเราก็มีเกมมือถือแนว FPS ครับหรือเกมมุมมองบุคคลที่หนึ่งมาอัปเดตกันจัดเต็มถึงสิบเกมด้วยกันครับซึ่งแต่ละเกมต้องบอกว่าโหดๆน่าเล่นกันทั้งนั้นกันเลยนะครับสำหรับใครที่ชอบเกมมือถือแนวนี้นะก็ตามมาดูกันได้เลยครับและก่อนจะไปรับชมเนี่ยก็ฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับ มาเปิดกันที่เกมแรกกันก่อนเลยครับกับเกม Alpha แปด เกมมือถือ FPS ที่จะพาเราเข้าไปสู่สมรภูมิรบการต่อสู้แบบ ห้า วี ห้า ร่วมกับผู้เล่นคนอื่นครับในสไตล์เดียวกับ ซี เอส โก กันเลย สำหรับตัวเกมนี้ครับมีโหมดการเล่นให้เลือกและก็เลือกตามชอบเลยครับว่าจะตะลุยแบบไหนซึ่ง gameplay การต่อสู้ของเขาเนี่ยทำออกมาได้ดุเดือดครับ movement ต่างๆลื่นไหลงานภาพนั้นดูเท่แล้วก็ไม่ขี้เหร่เลยหากใครที่อยากได้สไตล์แบบ ซี เอส โก ครับบวกกับมุมมองแบบ FPS ด้วยแล้วเนี่ยตัวเกมนี้ถือว่าตอบโจทย์แน่นอนครับ Hitman Sniper The Shadow เกมแอคชั่นสไตล์ลอบฆ่าครับที่ในภาคนี้เนี่ยพี่โลนซ่าหัวบาร์โค้ดของเราครับหรือ Agent สี่สิบเจ็ด ตัวเอกรับการของเรานั่นเองที่หายตัวไปไหนไม่รู้ครับแต่ว่าตัวเกมของเขาก็จะมีตัวละครหน่วยปฏิบัติการพิเศษตัวอื่นให้เราได้เลือกเล่นแทนครับซึ่งแต่ละตัวเนี่ยก็ทำออกมาได้เท่ไม่แพ้พี่โลนเลยทีเดียวนะ ส่วนการเล่นนั้นก็จะมีภารกิจต่างๆให้เราทำครับก็สไตล์แบบลอบเล่นลอบฆ่าลอบยิงอะไรพวกนี้นะครับอาจจะไม่ตอบโจทย์สำหรับคนที่ชอบบู๊ล้างผลาญเท่าไหร่นะครับแต่ถ้าคนที่ชอบแบบลอบฆ่าลอบสังหารเนี่ยรับประกันว่ามันอย่างแน่นอนครับแถมตัวละครแต่ละตัวเนี่ยยังมี skill เทพๆเอาไว้ใช้แก้ไขสถานการณ์อีกด้วยทางด้านงานภาพครับอาจจะไม่ต้องพูดถึงเลยเพราะว่าสวยคมน่าเล่นมากๆครับหากใครที่ชอบสไตล์นี้นะแนะนำให้ไปลองกันดูเลยครับ Payday Crime War เกม FPS ปล้นธนาคารชื่อดังจากฝั่งของ พี ซี ครับที่ในมือถือเนี่ยจะมีการปรับเปลี่ยนรูปแบบการเล่นให้ตำรวจกับโจรเนี่ยได้ออกบู๊บวกกันซึ่งๆหน้ากันเลย โดยฝั่งโจรเนี่ยก็ต้องกวาดเงินออกมาให้ได้มากที่สุดครับส่วนคุณตำรวจเนี่ยก็ต้องจัดการผู้ร้ายนั่นเองสำหรับตัวเกมนี้งานภาพของเขาถือว่าสอบผ่านครับสวยงามน่าเล่นปืนอะไรต่างๆพวกนี้ครับยิงแรงยิงเร็วมันสะใจสะใจสาย hardcore กันอย่างแน่นอนส่วนพวกหน้ากากแฟชั่นภายในเกมเนี่ยก็มีเอกลักษณ์ให้ได้เลือกใช้กันเพียบครับ เรานั้นสามารถถอดปรับเปลี่ยนไปตามสถานการณ์หรือความชอบของเราได้ครับเอาเป็นว่าแฟนๆเกมของ Payday เนี่ยเกมนี้ก็ถือว่าไม่ควรพลาดกันแน่นอนละครับ Hyper Front โปรเจกต์ใหม่จากค่ายยักษ์ใหญ่อย่าง NetEase ครับ ที่จะมาในแนวแบบ FPS ห้า วี ห้า ครับ คล้ายๆกับ Valorant เลยครับ คือจะแบ่งการเป็นฝ่ายวางระเบิด แล้วก็กู้ระเบิดนั่นเอง ซึ่งการเล่นเนี่ยก็จะแบ่งเป็นรอบๆครับ สามารถซื้ออาวุธพวกปืน พวกเกราะ พวก skill ได้ มีตัวละครสวยๆและหล่อเท่ๆให้เราเลือกเยอะแยะมากมายครับ โดยแต่ละตัวนั้นก็จะมี skill ที่ไม่เหมือนกันครับ เป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวเลยของใครของมันครับ ทำให้การเล่นนั้นค่อนข้างหลากหลายครับ แน่นอนว่าตัวเกมนี้สามารถเล่นออนไลน์กับเพื่อนได้นะ แล้วก็มาพร้อมกับงานภาพกราฟิกค่อนข้างสวย แล้วก็ไม่ได้กินสเปคมากนัก งานนี้ครับคอเกมมือถือแนวยิงปืน FPS เนี่ยก็ถือว่าพลาดไม่ได้ครับ Firefront สำหรับตัวเกมนี้ครับก็เป็นเกม FPS สงครามสไตล์ Battlefield นั่นเองครับ ที่ตัวเกมเนี่ยจะพาเราเข้าไปตะลุยยิงหัวศัตรูในสนามรบครับ ซึ่งเขาก็จัดหนักจัดเต็มทั้งอาวุธหนักอาวุธเบาให้เราได้เลือกใช้กันครับ แถมยังสามารถปรับแต่งพวกอาวุธแบบนี้เท่ๆกันได้เลยครับ ทางด้านภาพกราฟิกของเขามาลื่นๆเลยนะ กราฟิกต่างๆถือว่าทำออกมาได้ดูดีใช้ได้ครับ แผนที่เนี่ยก็ถือว่าใหญ่พอตัวเลย จัดว่าเป็นอีกหนึ่งเกมมือถือครับที่ต้องหามาเล่นกันเลยครับ Apex Legends Mobile นับว่าเป็นอีกหนึ่งเกมจาก ไอ พี ชื่อดังครับ ที่ชาวเกมเมอร์เนี่ยรอกันเยอะมากๆเลยนะครับ ซึ่งจุดเด่นของเขาเนี่ยยังคงเป็นความแอคชั่นเอาชีวิตรอดแบบสไตล์ Battle Royale นะ ในรูปแบบทีมครับ บวกกับความสามารถของฮีโร่ที่มี skill แตกต่างออกไป เช่นเดียวกับตัวเกมฝั่งต้นฉบับของ พี ซี นั่นแหละครับ แต่ในคราวนี้ครับตัวเกมก็ถูกออกแบบมาเป็นพิเศษสำหรับมือถือนะทำให้ interface ต่างๆนั้นเล่นได้ง่ายขึ้นครับอีกทั้งเวอร์ชันมือถือนี้ครับจะเป็นเวอร์ชันแยกออกมาอย่างชัดเจน ไม่สามารถ cross-play กับเวอร์ชันอื่นๆได้ครับ แต่ก็ยังคงเปิดให้บริการเล่นกันแบบฟรีๆนะ และก็วางจำหน่าย Battle Pass เหมือนเดิมครับ จัดว่าเป็นเกม FPS เบอร์ต้นๆครับที่คอเกม shooter เนี่ยไม่ควรพลาดกันเลยครับ Combat Master เกม FPS ที่จะมาสไตล์แบบเกม Call of Duty Modern Warfare นั่นเองครับสำหรับตัวเกมนี้จะมีเพียงโหมดการเล่นโหมดเดียวครับ คือโหมดแบบค้นหาห้องอัตโนมัติเท่านั้นนะ ที่ต้องเป็นการสุ่มผู้เล่นคนอื่นเข้ามาเจอกันครับ ซึ่งการเล่นนั้นถือว่าค่อนข้างมันเลยแหละ เข้าไปใน map แบบบูกันหวดกระจายยิงกันไฟแลบครับ การ movement เคลื่อนไหวการ control ต่างๆนั้นทำได้ลื่นไหลครับ มีลูกเล่นในการเคลื่อนที่หลากหลายรูปแบบเลย ทางด้านงานภาพกราฟิกสไตล์ของเขาเนี่ยดูสวยคมและก็น่าเล่นครับ ใครที่เป็นสายบูเนี่ยตัวนี้ครับน่าจะถูกใจกันเลยแหละครับ Modern Gun เกมมือถือ FPS ครับที่งานภาพกราฟิกของเขาเนี่ยทำออกมาได้สวยงามและก็น่าเล่นอีกเกมหนึ่งไม่แพ้เกมอื่นๆเลยครับแต่ว่าจุดเด่นเนี่ยคือจะไม่หนักเครื่องซะทีเดียวนะแล้วก็เล่นแล้วเครื่องไม่ร้อนครับมือถือสเปคเบาๆกลางๆเนี่ยก็น่าจะเอากันอยู่แล้วล่ะ ส่วนปืนเนี่ยก็มีให้เลือกใช้ประมาณนึงครับอย่างเช่นพวกปืนพกปืนไรเฟิลหรือ sniper อะไรพวกนี้แหละครับนอกจากนี้ยังสามารถอัปเกรดตกแต่งอาวุธต่างๆภายในเกมของเราได้ด้วยซึ่งตอนนี้ตัวเกมมีให้เล่นทั้งหมดประมาณสามแผนที่ครับสองโหมดการเล่นและที่สำคัญตัวเกมมีภาษาไทยให้เลือกปรับใช้งานกันด้วยถือว่าเป็นเกมสเปคเบาๆนะเล่นเพลินๆสนุกๆครับใครที่อยากจะลองเนี่ยตามไปจัดกันดูได้เลยครับ Burning Dead เกมมือถือแอคชั่นหนีซอมบี้ครับที่ตัวเกมนี้จะให้เราวิ่งกันเองแบบ auto เลยนะเรามีหน้าที่ในการกดใช้งานอาวุธโจมตีพวกซอมบี้ผีดิบพวกนี้ครับอารมณ์ประมาณเกม Free Running นั่นแหละครับทางด้านอาวุธเนี่ยก็มีทั้งแบบระยะประชิดนะอย่างเช่นพวกขวานหรือจะเป็นการโจมตีระยะไกลอย่างพวกปืนครับซึ่งก็มีให้เห็นให้เก็บตามฉากต่างๆโดยการเล่นนะจะเป็นการตะลุยด่านไปเรื่อยๆครับซึ่งอารมณ์ตื่นเต้นดีนะสำหรับเกมแนวนี้ลุ้นๆครับเหมือนว่าดูหนังพวกซอมบี้กันอยู่เลยสำหรับใครที่อยากจะเปลี่ยนบรรยากาศครับอยากได้แบบสไตล์ FPS หลอนๆเนี่ยมาดูมาลองเกมนี้กันดูได้เลยครับ Battlefield Mobile เกม Tactical FPS ชื่อดังครับที่ตัวเกมนั้นยังคงเน้นย้ำความสำคัญในเรื่องของการเล่นแบบ team play ครับและยังคงเสน่ห์จากต้นฉบับที่ถูกพัฒนาให้ตื่นเต้นมากกว่าเดิมครับซึ่งเราเนี่ยจะได้รับบทเป็นคลาสหน่วยรบต่างๆนะสามารถปรับแต่งอาวุธคลังแสงต่างๆภายในเกมของเราได้ครับเพื่อเข้าไปสู้กับผู้เล่นคนอื่นนะรวมไปถึงสามารถสนุกกับโหมดต่างๆที่ตัวเกมเขามีให้เลือกเล่นครับนอกจากนี้แผนที่ภายในเกมฉากต่างๆเนี่ยก็กว้างใหญ่มากๆครับเพื่อเปิดโอกาสให้เราเนี่ยได้ทำการรบทั้งภาคพื้นดินบนบกบนน้ำอะไรพวกนี้ครับหรือแม้กระทั่งบนฟ้าก็มีกันด้วยนะงานนี้ครับคอเกม shooting เนี่ยก็ไม่ควรพลาดอีกเกมหนึ่งครับ ก็ครบทั้ง สิบ เกมมือถือ FPS แล้วครับที่ต้องหามาเล่นให้ได้ในปีนี้นะซึ่งก็มีทั้งเกมที่เปิดแล้วเกมรอเปิดแล้วก็เกมที่ลงทะเบียนครับยังไงติดตามที่ลิงก์ที่แปะเอาไว้ให้ได้เลยครับก่อนจากกันในวันนี้ครับก็ฝากกดไลค์กด sub ที่สำคัญครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ด้วยนะจะได้ไม่พลาดกับการอัปเดตเกมใหม่ๆจากช่องของเราครับแล้วเจอกันในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ